สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Most Exclusive กับผมอั้นนันทวัฒน์นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวดีๆในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับจะว่าไปแล้วนะครับประเทศไทยในแต่ละปีแต่ละปีนั้นจะมีพืชผลหรือว่าวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นใบสับปะรดฟางข้าวหรือชานอ้อยนะครับที่เหลือใช้แล้วก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วัสดุเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยแต่ว่าวันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงภาคส่วนต่างๆในภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าได้มีนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับเขาได้นำเอาวัสดุที่เหลือใช้เหล่านี้มาทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับโดยใช้เทคนิควิธีการทางด้านวิทยาศาสตร์มาแปลงให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ประโยชน์มากขึ้นแต่ว่าเขาจะนำไปทำอะไรแล้วก็มีกรรมวิธีอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักวิจัยคนเก่งท่านนี้ตามมาเลยครับ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาในตอนที่สองนี้นะครับกับรายการ Most Exclusive นะครับยังอยู่กับผมอั้นนันทวัฒน์ซึ่งในตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการสาธิตนะครับในการใช้ใบสับปะรดเป็นสารตั้งต้นในการเตรียมเส้นใยเซลลูโลสขนาดนาโนนะครับและตอนนี้เราก็ยังอยู่กับอาจารย์จากประจำสถาบันการเรียนรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับต้อนรับอีกครั้งกับดรสุภโชคตันพิชัยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับและตอนนี้เราทั้งสองคนก็เรียกว่าย้ายมาอยู่ที่ห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่เดี๋ยวจะให้อาจารย์เนี่ยสาธิตให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าวิธีในการเตรียมเส้นใยเซลลูโลสขนาดนาโนจากใบสับปะรดเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะก่อนอื่นเดี๋ยวให้อาจารย์บอกสักนิดนึงครับว่าที่อยู่ด้านหน้าของเราทั้งสองคนณขณะนี้เนี่ยนะครับมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วครับกระบวนการการทำเซลลูโลสขนาดนาโนนะครับ
ครับ
ทำได้ค่อนข้างง่ายครับทำได้แบบสองวิธีครับ
ครับ
วิธีแรกก็เราจะใช้เครื่องปั่นที่เราเห็นตามบ้านทั่วไปนะครับ
อ๋ออันนี้เลยนะฮะ
อ่าอันนี้เลยครับ
ครับ
อีกวิธีหนึ่งครับวิธีที่สองนะครับก็มีการใช้กรดครับ
ครับ
กรดไฮโดรคลอริกนะครับหรือว่า sulfuric acid นะครับหลังจากนั้นก็มาใช้เข้าสู่เครื่องปั่นเหมือนกันครับ
ครับ อ๋อฮะแต่ยังไงก็ต้องใช้เครื่องปั่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะอาจารย์ครับอันนี้ที่
แล้วก็ที่มีก็จะมีอันนี้คือวัตถุดิบตั้งต้นนะครับก็มีเส้นใยสับปะรดครับ
ครับ ครับ
มีเส้นใยจากผักตบชวานะครับแล้วก็มีกากที่เหลือจากกระบวนการการทำน้ำตาลนะครับ
ครับ อ๋อครับอันนี้ก็จะเป็นสารตั้งต้นหรือว่าวัตถุดิบตั้งต้นนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามในตอนที่แล้วอันนี้ก็พอจะทราบกันแล้วนะฮะอันนี้จากใบสับปะรด
ใช่ครับ ครับผม
นะฮะอันนี้จากอะไรนะฮะอาจารย์
ผักตบชวาครับ
ผักตบชวาอันนี้แหละครับ
อันนี้มาจากชานอ้อยหรือว่ากากน้ำตาลนะครับ
อ๋อชานอ้อยหรือกากน้ำตาล
เอาอ้อยที่เอาน้ำตาลไปหมดแล้วนะครับสุดท้ายมาจะกลายเป็นกากแบบนี้แหละครับ
ฮะ ครับซึ่งเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของทั้งสามเส้นใย
อ่าใช่ครับ
นะฮะที่มาเลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเส้นๆ
ครับผม
นะฮะอันนี้ช่างภาพของเรานะฮะเขาบอกว่าเหมือนกับอะไรนะฮะ
ไส้โรตี
อันนี้ช่างภาพของเราเขาบอกว่าเหมือนกับโรตีสายไหม
อ่าใช่ครับค่อนข้างใกล้เคียง
นะฮะลักษณะเป็นเส้นๆนะฮะใกล้เคียงกันนะส่วนอันนี้ก็คือจะมีขนาดที่ละเอียดลงมาหน่อย
อันนี้คือเอาเส้นใยจากคล้ายๆยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ มาตัดแล้ว
ครับ ครับส่วนอันนี้ก็คือจะมีขนาดที่เป็นเขาเรียกว่าก้อนๆใหญ่กว่าอันนี้
อ่าใช่ครับ ใช่
นะอันนี้เราก็จะเห็นถึงความแตกต่างของเส้นใยที่มาจากทั้งสามชนิดพืชนะฮะคราวนี้เดี๋ยวให้อาจารย์นะครับเรียกว่าสาธิตแล้วก็อธิบายไปในตัวด้วยละกันนะฮะเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เห็นภาพว่าวิธีในการทำเนี่ยตรงนี้เขาทำมีขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เชิญได้เลยครับ
อ่าครับผม ก็ปกติแล้วครับ เมื่อเราได้เส้นใยจากธรรมชาติมาเรียบร้อยนะครับ มาทำการล้างให้สะอาดด้วยน้ำร้อน แล้วก็ตากไว้ให้แห้งนะครับ
ครับ
ก็จะตัดก็ดีหรือไม่ตัดก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ส่วนมากเนี่ยผมจะตัดเพราะว่าพอตัดเนี่ยจะทำให้การขึ้นรูปเนี่ยค่อนข้างง่าย
ครับ
แล้วก็จะใช้สารต่างๆ เช่นสาร อ่าพวกเปอร์ออกไซด์นะครับมาทำการฟอกขาวครับ
ครับ
พอฟอกขาวเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างพวกสารเคมีออกไปนะครับ ก็จะออกมาเป็นคล้ายๆกับ เป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับเป็นเส้นใยที่กระจายตัวอยู่ในน้ำนะครับ
ครับ
เป็นเส้นใยสีขาวนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราสารออกไปแล้วเอาพวกเฮมิเซลลูโลส พวกสารให้สีต่างๆออกไปนะครับ
อ่า
ก็จะออกมาเป็นแบบแบบนี้นะครับเป็น
เป็นน้ำขุ่นๆสีขาวแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับเป็นน้ำขุ่นสีขาวๆนะครับ
ครับ
แล้วก็วิธีการทำก็ง่ายมากครับ ถ้าเกิดแบบที่หนึ่งก็คือเทลงไปในเครื่องปั่นเลยครับ แล้วก็ปั่นนะครับ
ครับ ครับ
แบบที่สองคือเอาเนี่ยไปผ่านการใช้กรดนะครับ กรดเนี่ยทำให้เส้นใยเนี่ยสั้นลง
ครับ
แล้วก็มาผ่านเครื่องปั่นเช่นกันครับ
อืมแล้วทั้งสองวิธีที่อาจารย์เล่าให้ฟังนี่มันแตกต่างหรือว่าให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันไหมครับอาจารย์ครับ
อืมครับผมเป็นคำถามที่ดีมากครับ
ครับ
สองวิธีนี้เนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันครับแบบแรกที่ใช้เครื่องปั่นเนี่ยจะได้ออกมาเป็นเส้นใยที่ค่อนข้างยาวครับ
ครับ อ๋อฮะ
เหมือนกับตัวต้นฉบับมันเลยแต่แบบที่สองที่ใช้เคมีนะครับ
ครับ
จะมาทำให้เส้นใยเนี่ยเล็กลงครับ สั้นลง
อื
ประมาณจะเหลือสัก
ม
สามร้อยถึงห้าร้อย นาโนเมตรนะครับแต่แบบแรกเนี่ยจะสัก
ครับ
สองถึงสาม ไมครอนนะครับเพราะฉะนั้นแบบแรกเนี่ยที่ใช้แค่เครื่องปั่นเนี่ยจะได้เส้นใยที่ยาวกว่า
ครับ อืมเพราะว่าสารเคมีมาทำปฏิกิริยากับสารตั้งต้น
ใช่ครับ สารเคมีเนี่ยมันทำลายความยาวของเส้นใยให้มันสั้นลงครับ
อื มครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้อาจารย์สาธิตให้ดูเลยแล้วกัน
ก็ง่ายๆครับ ก็คือเครื่องปั่นที่เห็นได้ที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นน้ำกับสารเคมีที่ตวงกับเส้นใยที่ผ่านการฟอกขาวแล้วนะครับในปริมาณที่เหมาะสมครับ
ครับ ก็เทลงไป
ก็จริงๆก็เทเทลงไปเลยครับ
จริงๆแล้วเราต้องตวงที่เท่าไหร่นะฮะอาจารย์
อ่าจริงๆแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการครับของผู้ผลิตนะครับ ถ้าเกิดต้องการให้กระจายตัวมาก ใช้เวลาสั้นเนี่ยก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่น้อย เช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเกิดต้องการให้ได้ปริมาณเยอะๆนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาที่นานขึ้น
ครับ
ก็แล้วแต่ความชอบใจครับหรือแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะครับ
ครับ ฮะ
วิธีการทำก็เหมือนกับปั่นน้ำดื่มแค่นี้เองครับ ก็แค่กดเครื่องปั่นนะครับ
ครับอันนี้มันจะมีระดับความแรงนะฮะอาจารย์คุณผู้ชมก็คือหนึ่ง สอง สามแต่อาจารย์เลือกระดับความแรงที่สามใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
อ่า อ่าใช่ครับ เพราะว่าปกติเครื่องปั่นที่อยู่ตามบ้านเรือนนะครับความเร็วรอบของการปั่นเนี่ยจะไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
ก็พบว่าเครื่องปั่นที่ใช้ความเร็วรอบค่อนข้างสูงนะครับ จะกระจายตัวเส้นใยได้ดีกว่า
อืม อื
ในกรณีนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ให้ความให้ความแรงค่อนข้างเยอะครับ
ม
หรือว่าให้ความเร็วค่อนข้างเยอะประมาณรุ่นนี้
ครับ
สองหมื่นห้าพัน รอบนะครับมีบางรุ่นเนี่ยที่ที่ดีกว่านี้คือ
อ๋อฮะ
สามหมื่นเจ็ดพัน รอบก็จะทำให้ได้เส้นใยที่กระจายตัวที่ได้ดีกว่าครับ
ครับ ครับครับ
ก็ปั่นนี้ครับ อันนี้การปั่นเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของเส้นใยครับ
ครับ
บางคนก็ปั่น อย่างผมที่ทำการทดลองเนี่ย บางครั้งก็ปั่นถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะครับ กว่าจะได้นะครับ
อ๋อฮะ ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสารตั้งต้นและความยาวของมัน
ก็เปิดเครื่องปั่นนี้ไปเลยประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมใช่ครับ
อ๋อให้เขาทำงานแล้วก็ปั่นปั่นไปเรื่อยๆครับ
แต่ถ้าเกิด บางครั้งเนี่ยใส่ปริมาณน้อยนะครับ ก็แค่ สิบ นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ
ครับ
ถามว่าสุดท้ายเนี่ยจะได้เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะได้เป็นคล้ายๆกับน้ำขุ่นๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ แต่ว่ามีความใสมากขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่จะมีความใสมากขึ้น ก็วิธีดูก็คือขุ่นๆแบบมันจะค่อนข้างหนืดนะครับเทียบกับน้ำปกติทั่วไปนะครับ
ครับ ครับอ่าอันนี้ก็เรียกว่าผ่านกระบวนการขั้นตอนจากการปั่นมาก็จะได้เป็นอันนี้น้ำเซลลูโลส
อ่าใช่ครับ อ่าอันนี้เป็นน้ำลิตรน้ำแล้วมีส่วนประกอบของเส้นใยเซลลูโลสขนาดนาโนอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อนี่นะฮะคุณผู้ชม